สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเสนอวิธีการทำหัวจิ๊ก นี่ หัวจิ๊กนี่แหละครับ เห็นแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ หัวจิ๊กแล้วก็จะแสดงวิธีการทำแบบง่ายๆก็คือ อันนี้แบบที่เราทำเองเป็นตัวอย่างครับ ครับผม ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ที่มีก็ครีม ครีมก็จะมีสองอันนะครับ ครับ อันนี้เป็นอิฐแดง อิฐแดง ถ้าสังเกตด้าน เราจะใช้สว่านเจาะรูไว้ อ่า เจาะเพื่อที่จะเป็นตัวแม่พิมพ์ในการเอาไอตัวตะกั่วเนี่ยหยอดลงไป แล้วก็เชื่อมให้เป็นหัวจิ๊กกับตาเบ็ด ครับ ต่อไปที่เราจะทำก็คือใช้ตัวไขควงปากแบนเนี่ยครับ ไขควงนี้นะ เซาะให้มันเป็นร่องเพื่อที่จะวางไอตัวตาเบ็ดเนี่ย ตาเบ็ดที่เราดัดไว้ลงไปครับ เพื่อที่จะทำให้เป็นหัวจิ๊กแบบนี้ แล้วก็เริ่มกันเลยครับครับผมหลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วนะ เนื่องจากรูนี้เราแกะแม่งแตกครับ แรงเยอะไปเยอะ แรงเยอะเกินไป แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นรูนี้ อ่า ที่เราเซตเผื่อไว้ ซึ่งมีแม่งรูบานเลยนะครับ แต่เราจะใช้รูนี้นะ ต่อไปก็คือดัดตูดเบ็ดของเราจะใช้เป็น สาม โอ นะครับ อ่า ดัดตูดเบ็ดธรรมดาให้ได้เป็นทรงแบบนี้ เพื่อที่เราเนี่ยจะเอามาหลอมหัวจิ๊กใส่ ก็คือขั้นตอนก็ง่ายๆเลยครับ ใช้ครีมที่เรามีเนี่ย จับล็อกแม่ง แล้วก็บิด บิดไปเรื่อยๆ อ่ะ นี่ ได้องศาที่เราต้องการแล้ว ต่อไป แล้วก็ดัดครับ โอเค ก้านมันจะยกขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะให้จับกับตะกั่ว เมื่อเราเซตได้แล้ว เราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ วางไปบนเบ้า ซึ่งจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลย ครับ ดูแล้วครับ ชัดๆไปเลย ต่อไป จากที่เราได้เนี่ย เราจะทำให้เป็นแบบนี้ โดยเราจะมี item item นี้แบบหายากมาก ปล้นจากครัวครับ ดัดแบบเกรียนๆนี่แหละครับ แต่อย่าลืมว่าเราต้องทำ นี่ ตัวปากแหลมตรงนี้ไว้เพื่อที่เราจะเทตะกั่วได้ง่ายครับ ปากแหลมนะครับ อ่า และตรงนี้ เราดัดให้คีบได้ง่ายครับ และนี่คือ ตะกั่วครับ ซึ่งตะกั่วก็ปล้นมาจากในกล่องของใครไม่รู้นั่นแหละครับ จากพวกเกียนสวายแบบนี้เลย แล้วก็บีแม่งเลยครับ นี่ เราก็จะตัด ไอ้ตะกั่วเนี่ย เป็นชิ้นเล็กลงมาหน่อย เพื่อที่จะหลอมได้ง่าย ขั้นตอนก็ใช้แรงครับ ใช้แรงอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ บี้ตะกั่ว โอเคครับ เราได้มาสองก้อนนะ คิดว่าน่าจะพอในการหลอมครั้งนี้ เราก็จะเริ่มขั้นต่อไปเลยคือ ใส่ช้อนตั้งเตาครับ เราก็จะหลอมมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละลายครับ ครับ ก็เพิ่มตะกั่วไปเรื่อยๆ เหลือ ดีกว่าขาดครับ การหลอมตะกั่วเทคนิคง่ายๆคือทำให้แม่งชิ้นเล็กเข้าไว้ แล้วมันมันจะไวครับ ไปแล้วก็เซต นิดนึง โอเคครับน่าจะได้แล้ว เมื่อกี้ก็มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย แม่งเด้งแล้วเหวอเลย รอบนี้ เราจะลองดู เอาครีมดักไว้ไม่ให้มันเด้งออก ตะกั่ว ร้อนๆหยอดลงไป แบบ ลงปะวะ ที่เหลือก็รอครับ รอให้มันเซ็ตตัวนิดนึง ต่อไปเราก็งัดแม่งออกมาครับ คือเรางัดแม่งเลย นี่ ได้แล้วโอ้โหแหลมเลยครับ นี่ครับดูเลย งานต่อไปก็แต่ง สักนิดนึงให้มันได้รูปทรงที่แบบมนๆหน่อยมันจะได้แบบไม่ติดพวกสวะอะไรนะ ครีมเลยครับ ตัดเอา ตัดส่วนที่เกินออก แล้วก็บีบๆหน่อยนึง โอเค ถือว่าใช้ได้แล้วครับ สำหรับชิ้นงานพวกนี้นะที่เราทำมา เราจะใช้แทนพวก ตาเบ็ด ที่มาหัวจิ๊กปกติอ่าเทียบดู หัวจิ๊กปกติกับที่เราทำเอง ข้อดีก็คือเราสามารถเลือกน้ำหนักตะกั่วได้จะเอาน้ำหนักขนาดไหนก็เจาะรูให้ใหญ่ขนาดนั้น จะเอาตาเบ็ดแข็งขนาดไหนก็เลือกได้หมด ตาเบ็ดขนาดไหนเลือกได้หมด แล้วก็สังเกต เงี่ยงจะใหญ่กว่า เงี่ยงจะใหญ่กว่า ที่เราซื้อมาซื้อมาก็สิบห้าบาท ถ้าซื้อแม่พิมพ์แบบเป็นเหล็กตามเขาเนี่ย ชุดละ สามพัน ผมแนะนำว่าเล่นเกรียนๆนี้ดีกว่า อีกก้อนละสี่บาท ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำหัวจิ๊กแบบง่ายๆซึ่งเราไม่ต้องไปจิ๊กใครครับทำเอง เกรียนๆแบบเราเนี่ยครับแล้วก็ ใช้ได้ผลแน่นอนเพราะผมใช้อยู่ปกติ แล้วก็แข็งแรงด้วย แล้วก็ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะมันเป็นครั้งแรกที่เราเริ่มทำคลิปเราก็อยากจะแบบส่งต่อ ข้อมูลดีๆในการตกปลาสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มก็สามารถดูได้เดี๋ยวเราก็จะสอนไปเรื่อยๆเริ่มต้นไปเรื่อยๆอันนี้อาจจะแบบดูข้ามขั้นไปหน่อย ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเรากำลังจะ ทำเป็นช่อง YouTube อยู่อย่าลืมไปกด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยครับขอบคุณครับ